มาถึงแล้ว ส่งเร็วมากจริง ส่งเร็วมากทุกคน อันนี้เรา สั่งไปพร้อมกับ เอ่อ สั่งไปพร้อมกับตัวไวนิลนะคะ แต่ว่าไวนิลเนี่ยน่าจะยังไม่เรียบร้อยดีเนาะเขาแล้วอันนี้เนี่ย ก็มาก่อน อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยดีใจอะมาถึงเร็วมาก เมื่อวานเพิ่งดูคนรีวิว unbox ไป แต่พี่เขาน่าจะอยู่กรุงเทพแล้วเราอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เลยมาถึงช้าไปวันหนึ่งนี่ สวยมากทุกคนน้อง Roxi นะคะ ที่เราเลือกปกนี้ก็เพราะว่าเราชอบสีม่วงนั่นเอง นี่แล้วก็ได้เด่นสีม่วงมาจริงๆอยากได้ทุกปกเลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวไปซื้อใน Pop Up Store เพิ่ม <laughs> นี่แบบเรามาดูน้อง Roxi กันก่อนเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนนี่ข้างหน้าก็จะเป็นรูปน้อง Lisa อย่างนี้ที่เราเห็นนะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น เอ่อ ชื่อเพลงในอัลบั้มนะคะ อู้น้องส่งของเร็วมากเวอร์ แต่ละ ตื่นเต้นนะ จะได้ดูรูปในอัลบั้มแล้ว เฮ้ยก็ว่าอยู่ เอ๊ะ กล่องอะไรแปลกๆมา โอ้ย นี่จ้า ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้เราสไลด์ สไลด์อย่างนี้ ปุ๊บ เออ แล้วก็เจอดาวห้าแฉกอย่างนี้ทุกคน แล้วก็เขียนว่า โอ้ Alter Ego เป็นแบบวิบวับด้วย อุ้ยสวยมาก นี่ แล้วก็มีชื่อ Roxy Rockstar นะคะ เออ ไปดูแล้วนะ Hey guy, it's Roxy. You grind rock harder than I ever could imagine it with love. Roxy! Yay, baby, I'm a rock star. อุ้ยนี่แล้วก็เจออย่างนี้ด้วยโอ้ยน้องทำสวยมาก อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบเล่มหนังสือ แล้วก็เห็นว่าข้างหลังจะมี เป็น ซี ดี นะคะ อุ้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้รูปอะไร เด็บเด็บจุ๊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 บเราจะไม่ดู เราจะไม่ดู เราจะไม่ดูก่อน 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 ดูลุ้นพร้อมกับทุกคน ห้ามดู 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 มองบน มองบน โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง โอ้ นี่ อุ้ย นี่ นี่ เจออย่างงี้ เจออย่างงี้ แล้วยังไง แล้วยังไงต่อ อ๋อ เป็นซองใส่กาทุกคน หูยสวย นี่ดู นี่เห็นไหม เป็นใสๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเป็นรูปดาวฮะแชร์พูลิซ่าละเอียดงานละเอียดมาก อุ๊ย ก็คือเนี่ยถ้าดูอย่างงี้ก็คือรู้เลยได้อะไร อันนี้ได้กิกี้ กิกี้กับซันนี่ อุ้ยดีอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้รูปกิกี้กับซันนี่เป็นรูปอะไรเจดิงโอ้ยสวย <laughs> ชอบมาก ชอบซันนี่กับกิกี้มากเลยนะคะ เป็นอีกสอง character ที่เราตั้งใจว่าเดี๋ยว pop-up รอบเนี้ยจะไปซื้อน้องสองคนนี้ก่อนนะ ก็คือซันนี่กับกิกี้นี่แหละค่ะ น่ารักมาก ได้มาก่อนแล้วน่ารักอ่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรอีกจัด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  อ่า มีสติกเกอร์รูปดาวนะคะ แล้วก็ อ่า นี่สติกเกอร์รวมรวมหลายๆรวมหลายๆ character อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นจะมีอีก อุ้ย Baby I'm a rockstar อุ้ยสวยอะทุกคน สวยมาก เป็นแบบลูกกีตาร์ปิก อุ้ยชอบอะ ชอบมาก ก็คือเป็นสติกเกอร์แต่ละอันแกะได้ อุ้ยเลิศอะ เดี๋ยวเราจะ แล้วก็มีนอกจากนี้ก็มีซีดีอยู่ข้างในด้วยนะจ๊ะ อู้ สวย นี่ อ่ะ แล้วเราก็จะมา เปิด นี่ ตรงนี้ข้างหลังเป็นลิซ่า เป็นโลโก้ Rockstar เอ้ย ลิซ่าแบบ Rockstar แล้วก็ Alter Ego เดี๋ยวขอดูรูปก่อนนะ หูย รูปสวยมาก นี่ อันนี้ก็จะมีชื่อเพลงอยู่ในนี้อีกทีหนึ่ง หูย โคตรเท่ทุกคน ว้าว Roxy สวยมากเลยอ่ะ คือจริงๆนะจากใจคนชอบสีม่วงเลย คือชอบมาก โอ้ สวยมากทุกคน เฮ้ย ของมันต้องมี <laughs> จริงๆ น้องฤทธิ์นอนท่ามกลางสนามหญ้า เดี๋ยวแม่จะโคบแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแม่จะไปนอนสนามหญ้าหน้าบ้าน <laughs> แต่ว่าชุดนี้เอาจากไหนก่อน เออ สวยจึง เลิศนะ สวยมากอ่ะ สวยไม่ไหว อุ้ย นี่คือ อ๋อ กีตาร์ เป็นน้องลิสกับกีตาร์นอนในสนามหญ้า แล้วก็แบบมีวิงวับวิงวับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเนื้อเพลงด้วยนะคะ เนื้อเพลง แล้วก็ชื่อผู้ที่มีส่วนร่วมในเพลงนี้ อุ้ยสีม่วงสวยมาก จริงๆคิดว่าสวยทุกสีแหละ แต่พอดีเรามีสีม่วงไง เดี๋ยว วันที่ สิบสอง นี้นะคะทุกคน น้อง Lisa จะมา pop-up งาน pop-up ที่กรุงเทพนะ ที่ One Bangkok นะคะ แล้วก็ใครไปเจอกับเรา แล้วก็น้อง Lisa ได้ <laughs> เดี๋ยวจะไปเจอน้อง Lisa ค่ะ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งของเพิ่มแล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย อุ้ยน่ารัก เปิดตู้ เปิดตู้น้องยีส เอาไปรวมกัน <laughs> นี่อัลบั้มลาลิสาตอนนั้นมีเงินเยอะก็เลยจัดไปหกบั้ม เดี๋ยว Alterego ค่อยๆมานะใจเย็นนะลูกนะ <laughs> มีจะสะสมให้ครบทุกคนเลยค่ะ นี่ตู้สะสมของน้องยีสเรา